คู่รักหมื่นล้าน นับถอยหลังวันวิวาห์ ส่องว่าที่เจ้าบ่าวลงพื้นที่คุมงานเอง เรียกว่าเป็นคู่รักหมื่นล้านที่กำลังจะมีข่าวดีลั่นระฆังวิวาห์เร็วๆนี้เลยก็ว่าได้ สำหรับพระเอกหนุ่มฮ่องกงชื่อดัง โต้วเซียวกับแฟนสาวเจ้าพ่อคาสิโนของเกาะฮ่องกงและมาเก๊าอย่างเหอเฉาหลาน โดยงานวิวาห์ของทั้งคู่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด เมษายนที่จะถึงนี้ โดยงานวิวาห์จะถูกจัดขึ้นที่บาหลี ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ได้มีการเปิดเผยภาพของขวัญและของชำร่วยงานแต่งออกมาให้ได้เห็น เป็นเซ็ตน้ำหอม ช็อกโกแลต และของใช้ประจำวัน พร้อมปักภาพพอร์เทรตของทั้งคู่ รวมมูลค่าของขวัญประมาณ ห้าพัน หยวน หรือเป็นเงินไทย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท นอกจากนี้ว่าที่เจ้าบ่าวยังได้คุมงานจัดสถานที่เองด้วย เป็นงานแต่งที่ทั้งคู่ตั้งใจทำกันสุดๆ